สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ช่องนิวัฒน์ตาสว่างนะครับ หรือโน๊ตศาสตรานะครับ ช่องที่แบ่งปัน ความรู้นะครับ เกี่ยวกับมีดหมอพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับ มีดแท้ดูยังไงนะครับ มีดที่เล่นหาตาม มาตรฐานสากลดูตรงไหนนะครับ ท่านใดที่สนใจศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับมีดหมอเนี่ยก็ติดตามที่ช่องผมนะครับ วันนี้นะครับเอามีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับ เป็น มีดที่ค่อนข้างหายากนะครับ เป็นมีดเก่ามีดโบราณที่ค่อนข้างหายากนะหลวงพ่อรุ่งเนี่ย มีดท่านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทำมาก่อนมีดหลวงพ่อเดิมอีกนะครับ มีความเป็นมีดโบราณนะครับ ลักษณะมีดหลวงพ่อรุ่งเนี่ยจะเป็นคล้ายๆมีดหลูบทางเหนือนะครับ ซึ่งท่านก็น่าจะได้รับอิทธิพลมาจากทางนั้นแหละ เพราะว่ามีดในยุคสมัยนั้นน่ะมีดหลูบทางเหนือเนี่ยถือว่าเป็นมีดที่ทรงคุณค่านะครับ แล้วก็รูปร่างลักษณะเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมในสมัยนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลวงพ่อรุ่งมีดหลวงพ่อรุ่งเนี่ยทำมายุคโบราณเนี่ยท่านก็จะทำออกไปทางแนวนั้น แต่ว่ามีความแตกต่างที่สามารถแยกแยะกันออกมาได้นะครับ ก็วันนี้จะเอามาให้ดูกันนะครับสำหรับมีดหลวงพ่อรุ่งเล่มนี้นะครับ อ่าเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะปกติของมีดหลวงพ่อรุ่งอยู่แล้ว ส่วนมากจะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะหาด้ามงาฝักงาเนี่ยหรือด้ามงาปกติเนี่ยยากมากไม่ค่อยพบเจอนะครับ ก็จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้ลักษณะทรงใบมีดเนี่ยจะเป็นทรง ทรงคล้ายๆใบข้าวแบบนี้นะครับ หรือบางคนก็เรียกทรงหัวปลาหลดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะตอกลายต่างๆลงบนใบมีด จะมีทั้งฝังตะกรุดและไม่ฝังตะกรุดนะครับ อย่างเล่มนี้เป็นมีดฝังตะกรุดนี่เห็นไหมครับ ฝังตะกรุดที่สันมีดอันนี้นะครับ ซึ่ง ก็ จะพบเจอในช่วงยุคยุคกลางยุคต้นๆเนี่ยท่านจะไม่ค่อยได้ฝังตะกรุดเท่าไหร่ มีทั้งเหล็กดำและเหล็กขาวนะครับ ส่วน ฝักเนี่ยจะเป็นไม้ เหลาขึ้นรูปนะครับ ทั้งด้ามทั้งฝักนะครับ แล้วก็อาจจะมีการลงรักน้ำเกลี้ยงไว้บางๆนะ ส่วนมากจะเจอนะครับ มีดหลวงพ่อรุ่งนะฮะ ส่วนลายตอกเนี่ยจะมีหลายลายนะครับ ก็จะมีลายเปลวเพลิงแบบนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็ ตอกลายกระหนกต่างๆ ลายร่องเลือดแบบนี้นะครับสำหรับเล่มนี้พบเจอน้อยนะจะเป็นลายสองร่องเลือดแบบนี้นะฮะเห็นไหมครับ การเซาะร่องเลือดสองร่องแบบนี้ไม่ค่อยพบเจอนะครับ ไม่ค่อยพบเจอ มีดหลวงพ่อรุ่งจะมีเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือใบมีดเนี่ยจะตีออกมาค่อนข้างคมเลยนะ บางคมนะฮะในตรงนี้นะฮะเนี่ยมีลักษณะคมมากนะครับ คมบาดมือได้เลยต้องระมัดระวังนะมีดหลวงพ่อรุ่งเนี่ยจะคมในตัวนะครับ แล้วก็มีการเข้ากันเห็นไหมจะมีความแห้งธรรมชาติเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยดูความแห้งนะครับ มีดหลวงพ่อรุ่งตัวจริงๆหายากมากนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย หายากกว่าหลวงพ่อเดิมเลยนะ หายากกว่ามีดหลวงพ่อเดิมอีกนะครับ ตัวจริงๆนะครับ แต่ว่าที่เราเล่นหากันเนี่ยต้องดูดีๆนะครับ ส่วนมากเนี่ยหายากเนี่ยดูความแห้งของการเข้าเข้าใบมีดเห็นไหมครับเนี่ยแห้งมากเห็นไหมครับ สันมีดต้องหนาใหญ่แบบนี้นะครับ หนาใหญ่แบบนี้ส่วนบ้างตรงนี้ท่านก็จะลงไว้นะครับ ส่วนมากเนี่ยถ้ามีบ้างสามเหลี่ยมเนี่ยก็จะเท่ากับขนาด ขนาดจำนวนของตะกรุด ถ้าตะกรุดมีสามมีสี่เนี่ยส่วนมากจะมีบ้างสามเหลี่ยม ตามตามตามจำนวนตะกรุดนะแต่เล่มนี้ลงตะกรุดไว้สี่ดอกเนี่ยครับ ลงตะกรุดไว้สี่ดอกเนี่ยครับสันมีดหนาใหญ่มากหนาใหญ่มากเห็นไหมครับการเหลามีดเนี่ยจะเป็นลายเหมือนเทพพนมแบบนี้นี่เห็นไหมจะมีจีบอยู่ตรงท้องท้องด้ามอย่างนี้ครับทำจีบเหลาขึ้นมาได้สวยงามนะครับงานปานีตนะครับเห็นไหมครับการเหลาเนี่ยงานปานีตดูไม้ความเก่าเห็นไหมฮะ ไม้นี่หมดยางหมดเสี้ยนแล้วนะครับเห็นไหมฮะ นี่ความเก่าต้องได้นะครับมีดอายุร่วมๆร้อยปีนะครับเป็นมีดทรงคุณค่ามากนะครับเนี่ยฮะ นี่เห็นไหมฮะ ใบเอกลักษณ์ท่านเลยนะ ใบเหล็กขาวต้องเป็นแบบนี้มีเหล็กดำก็มีลักษณะใบมีดก็ดีเหมือนกันนะครับนะลักษณะใบมีดดีเหมือนกัน นะนี่ นี่ฮะนี่ไม้ต้องเก่านะจะมีลักษณะการลงรักน้ำเกลี้ยงบางๆนะครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ย ค่าฝุ่นต่างๆนะครับนี่ ดูความเก่าที่ปากฝักเห็นไหมไม้มีการลั่นล้าวบ้างตามธรรมชาตินะครับตามธรรมชาติเพราะว่ามีดเนี่ยอายุ ร่วมร้อยปีแล้วนะเนี่ยเล่มนี้เนี่ยสภาพสวยสมบูรณ์มากและเป็นลายที่พบเจอน้อยนะเป็นลายสองร่องเลือดนะครับไม่ค่อยพบเจอเลยนะเนี่ยลายสองร่องเลือดแบบนี้นะครับ นี้ก็เรียกกนกเปลวเพลิงนะครับนี่เห็นไหม มีดออกมาทำได้สวยทำได้สวยงามมากนะครับ มีหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล หลักๆเลยคือดูความเก่าให้ถึงนะครับนี่อายุเกือบร้อยปีดูความเก่าให้ถึงลักษณะ ใบมีดเหล็กขาวเป็นยังไงเหล็กดำเป็นยังไงนะครับ ใบต้องคมนะครับคมในตัวเลยนะคมในตัวลักษณะสันมีดใหญ่นะครับมีทั้งฝังตะกรุดและไม่ฝังตะกรุดนะครับแต่ถ้ามีดฝังตะกรุดเนี่ยจะได้รับความนิยมมากกว่านิดนึงนะครับนี่เห็นไหมครับทรงด้ามทรงฝักนะนี่ เข้าเล่มได้เรียบร้อยนะมีดท่านจะได้รับอิทธิพลมาจากมีดโบราณทางเหนือนะครับมีดพวกมีดหลุบมีดอะไรอย่างเงี้ยลักษณะคล้ายๆกันบางครั้งเนี่ยทำให้เล่นกันหากันสับสนจริงๆมีดท่านเนี่ย ตัวจริงๆหายากมากนะปัจจุบันไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับ นี่ฮะ ก็เอามาให้ศึกษากันนะใครมีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่านะครับเนี่ยครับท่านใดต้องการศึกษาเรียนรู้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ติดตามได้ที่เพจผมเพจโน้ตศาสตรานะครับที่ขึ้นที่หน้าจอเนี่ยแล้วก็จะมีกลุ่มที่ผมจัดตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่มมีดนะครับกลุ่ม มีดหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนและพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมนะครับมีดหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนและพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมนะครับหรือจะเป็น Facebook ส่วนตัวผมก็ได้นะครับชื่อเดียวกับ YouTube เลยก็คือนิวัฒน์ตาสว่างนะครับเข้าไปดูได้นะครับเป็นกดติดตามไม่ได้นะครับเพื่อนอาจจะเต็มแล้วนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ก็เอามีดหลวงพ่อรุ่งสภาพสวยสมบูรณ์มากเป็นมีดที่สวยสมบูรณ์เล่มหนึ่งเลยนะครับในวงการนะเล่มนี้แล้วก็เป็นลายที่พบเจอน้อยนะครับนี่เล่มนี้ ก็น่าจะได้ความรู้กันไปบ้างวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ลงไว้ เพื่อให้ได้เป็นแนวทางในการศึกษาสะสมนะครับตัวจริงหายากมากมีดหลวงพ่อรุ่งเนี่ยหายากกว่าหลวงพ่อเดิมนะครับวันนี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ